อยากได้เอาไปยังกับแก่น่ะเอาคือว่าเฮ้ยเอาคือคือแท้
ยังเกาะ
<laughs> นี่คือพรีเซนเตอร์ครับพี่น้องครับพรีเซนเตอร์
หมูนะจ๊ะหมูนะคะ ตัวละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทหมูเรียกทรัพย์ค่ะ
อืม
หมูเรียกทรัพย์นะคะ ก่อนจะขึ้นเวทีกดสามครั้งเก้าครั้งหรือสิบเก้าครั้ง เราจะได้ทรัพย์คืนมานะคะ หมูเรียกทรัพย์นะคะ
ตัวนี้ตัวนี้บ่แม่น
<laughs>
แม่บ่แม่นตัวนี้เป็นตัวนี้
หมูเรียกทรัพย์ค่ะ หมูเรียกทรัพย์ค่ะ
จะได้พอมา
ก่อนหวยออกเราบีบครั้งละเก้าครั้งตอนกลางวันนะคะ แล้วก็ตอนกลางคืนเก้าครั้งนะคะ หมูเรียกทรัพย์ค่ะ
อืมพรีเซนเตอร์
ถ้าใครอยากมีทรัพย์นะคะวันหวยออกวันที่หนึ่งวันที่ฮะแค่หน่อยโพดมันเป่าแซ่บ รู้อยากได้ให้
มันจะได้เก่าตัวเพิ่นบ่แพงดีหรอกว่าแต่มีเงินซื้อ
บ่มีดอก
งูจงเห่านะคะ งูจงเห่านะคะ
อ้าวงูจงเฮาก็มีแต่นี่
ใครที่เอ่ออยากได้งูจงเห่าไปเลี้ยงไว้อยู่
<laughs> เอาไปเลี้ยงไว้หยอก
งูจงเห่า
<coughs> อืมเอาเบิ่งไปเรื่อยๆนำครับพี่น้องครับนำปุ๊กลุกสนใจหยังแน่เนาะโอ้ยออกมาร้านบ่แต่แนวจากได้พี่น้องซูเปอร์แมนบ่อยากได้ติ
ไงพ่อ
ซูเปอร์แมนบ่อยากได้ติ
ไม่ซุปเปอร์แมนยังไงเขาเล่นเซรามูนแม่
โอ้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 ยลืมเนาะลืมเนาะลืมลืมพามาชมของพี่น้องบ่แต่แนวอยากได้เอ้าได้
กองเงาตาย่านกองเงา
จับของแล้วบัดเล่นของเล่นของแล้วบัด้
โอ เฮาโอเฮาโอเฮาโอ
อืม <laughs>
โอมพุทโธนะโมเป็นเขา
เออเอาว่าไป
คอยสิเว้าเรื่องประวัติการว้ายไปค่ะเนี่ยจังหวัดเนี่ย
เป็นตาฮักเนาะอยากได้บ่หั่น
โอ้ย
ของแรงของแรง
ค้าขายหอร้านค่ะ
อืมภาพบ่ลูกทรัพย์
กระบวยค่ะกระบวยเรียกทรัพย์นะคะ
อืมนั่น
ฮะฮะ
กระบวยเรียกทรัพย์
อีกแล้ว เรียกทรัพย์อีกแล้ว
กะบวยเรียกทรัพย์
ใช่
อันนี้พัดเรียกลม
<laughs> นี่พัดนี่
พัดเรียกลม
เออนี่คือคือนี่คือ
เออได้อยู่นะเนี่ยเย็นมากเลย พัดเรียกลม
ปลาสอเขียนคิ้วไหม เอาใหญ่ไปเลยสิสอเขียนคิ้ว
ดูตัวนี้ อีตัวนี้เราดูอีตัวนี้
ของกิน ไปเป็นยังเป็นยัง
ตัวอะไรอ่ะ
พูดอะ
ก็ตัวที่หนูกินไง
ไม่เนี่ยตัว
<laughs>
พ่อใหญ่แหลมมาเป็นฝูงเลย เฮีย เป็นฝูงเลย
บอกบอกเพิ่นซื้อดาบมันไหมเนี่ยเงาๆนี่
โอ้นี่ดาบนี่นะ
นี่ครับ
ค่อยขึ้นวะ
แม่น
หมูเรียกทรัพย์ค่ะหมูเรียกทรัพย์
โอ้
หมูเรียกทรัพย์
ถ้ามาสอบนั่นเห็นอันใดก็จากได้
เอามาเด้อมาเด้อมาซื้อเด้อ
เอาบ่ติไกล
เนี่ยไปอย่างแนวสูบลม
เนาะ
ฮะ เราแล้วสูบลมไปอย่าง
ปุ๊กปุ๊กอันนี้เขาเอิ้นหยังปุ๊ก
ว่าเป็นสูบบนฟ้า
ปุ๊กเป็นหยังไงปุ๊ก
โมบาย
โอ้
จะแม่ปุ๊กหวยงวดนี้ออกอะไรครับ
เอาเพลงไหม
วันนี้ให้เลขอะไรคะขอสักสองตัวก็
อุตะโอ้ตาย สำหรับคลิปนี้สั้นนี้พี่น้องพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามครับ เป็นคลิปสั้นๆฝากพี่น้องเด้อนะครับ